อัดเลย เฮ้ยเฮ้ย แล้วแล้วนี่เลยอัดเลย
โอ้ย
อ่าเป็นกอแตก
ทำไมมันช้าวะ
เอาไป
บวกเลยบวกเลย
ปั๊บเลยปั๊บเลย
เออมือมือค่อยแล้ว
อย่าถอยอย่าถอยบวกบวกบวก
กอแตกกอแตก เลยปั๊บเลยปั๊บเลย
บวกเลยบวกเลย
ออกดิออกอย่างนี้นะ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย
ออกกันดิแล้วออกกันดิ
เอาแล้วเอาแล้วดูดิ
มีจังหวะออกเลยดิ
อ่า
เดี๋ยวก็เออออกก่อนแล้ว
เฮ้ย เอ้ย
หนึ่งสองโชว์หนึ่งสองโชว์เรา
อ่าเฉย
อย่าลืมมันหลังเต็มมันหลังหลัง
เอออย่าไปง้างลูกอย่าไปง้างตั้งการสูงอย่าไปง้างดิไปง้างชักศอกเขาเห็นแล้ว ลบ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 เออ
ตัวเลยเหรอ
เอ้ยสวยต่อยสุดแบบนี้เลยน็อกแน่จริงเอาเต็มเลยเต็มเออเอาเลยนี่เนี่ยเต็มเนี่ยเต็มเนี่ยโก้เลย เล็งเล็งเล็งโบ้ จ้องไว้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 เอ้ยเฮ้ยแล้วแล้วตรงนี้สวยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อย่าไปอย่าไป
บวกมาดิ
เฮ้ยไม่ถึงอะไรอะไรไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับขยับลูกขยับขยับไปรอบเสียบจุกจักหุกตุ้ม เฮ้ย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 
เอ้ย
เดี๋ยวก็อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำปัญญาพี่ดิฟนะพี่ดิฟก็ กับบรรพตนะ
โอ้โห
เราปัดต้องโต้เฉยเราเราไปเต็ม
โอ้ย
นี่ ผมจะได้แรงหน่อย
เออ
ยังไม่ได้แรงไม่ได้เหงื่อเลยเดี๋ยวนี่พี่เขา
ใส่ขอขอเปลี่ยนเป็นเสื้อชมพูได้ไหมพี่
อ่ะ
ขอเปลี่ยนเป็นเสื้อชมพูได้ไหม
หนักนะนี่หนักนะบอกนะ
ผมอยากเจอผมอยากเจอเขาคนเนี้ย
หนักนี่หนักนะ
ตัวอื่นไม่สู้สู้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
เวลาเวลาเท่าไหร่แล้ว
อย่าถอยอย่าถอยเดียวเออบวกไปบวกไปเออบวกบวก
สองสองนาทีไปแล้วสองนาทีไปแล้วนะ เฮ้ยสวย
ต่อยกระจับปะเนี่ยเฮ้ย
อ่า เออไปขึ้นไปก็ไปเรื่อยไปเรื่อยแค่การสูงไว้ฝึกไปในตัวลูกฝึกไปในตัวโยกหัวบิดซ้ายขวาก้าวจังหวะหาหาช่องมีหลอกเขาหลอกแล้วทำหลอกแล้วไป
สองนาทีผ่าน
อ่า เออสองพันไปแล้วนะเริ่มนาทีเดียวนาทีเดียวหลอกไปดิก้าวข้างก้าวซ้ายทีขวาทีหายแล้วจังหวะต่อยนั่นแหละ เออปุ๊บจังหวะไหนที่ต่อยได้เยอะก้าวออกไหนก้าวออกขวาเราไหมก้าวออกซ้ายเราไหมเสียต่อยได้ อ่า ก้าว upper ปึ้ม
ไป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 
เสียบไป
เห็นบวกหน่อย
แป๊บ อ่า ไหวไหม ออกมาเลยนะเดี๋ยวเติมทางหน่อยนะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กอ่ะมาเติมไปแล้วเต็มที่นะ
บวกหน่อยเดินหน้าหน่อย
จบ อ่าใส่ลูกใส่เลยยกเดียวอัดเลยตุ้มๆเลยเอาเร็ว
เฮ้ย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 
เอาไป
เฮ้ย
เฮ้ยไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเดินอีกเดินอีก
ไปตั้งตุ้มเลย
เฮ้ยเดินเดิน
เอาดิ
เอามึงเนี่ย
เฮ้ย เดินได้พี่เดินได้พี่ลำตัวอย่าไปง้างมันอย่าไปง้างมันง้างต่อยช้าไปแค่ไปแค่ตุ้มๆเลยเต็มเลย
ไปเลยไปเลยอัดเลยดันเฮ้ย
เต็มที่เต็มเต็มเฮ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเวลาครับ
อ้าวหมดยก
พัก